กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ONEFAHSAIกับเกม LINE Rangers นะครับก็วันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์วิ่งแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่ อยากจะแบบว่าขึ้นไปถึงจุดชั้นบนสุดนะครับของการวิ่งนะอย่างเช่นไปจนถึงอันดับที่1นะครับก็อย่าลืมขยันกันตั้งแต่ช่วงวันแรกๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นหลายๆท่านอาจจะไปไม่ถึงจุดนะครับ อย่างผมเป็นต้นนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็เก็บขนเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไปถึงอันดับต้นๆเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยกะว่าจะเก็บไว้สัก 250,000 นะครับแล้วค่อยไปลองแข่งกับหลายๆท่านดูซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะไปได้ถึงแค่ไหนนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับผมแล้วก็รีบไปกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่ที่จุดที่กดพอสไปเนี่ยเพราะว่าไป เผลอไปกดแบบว่าให้มีการโฆษณาทาง YouTube ขึ้นมานะผมหรือมีการแจ้งเตือนนะครับมันก็เลยจะแจ้งเตือนอยู่ตลอดแล้วก็มันอาจจะมีผลต่อการที่ผมเล่น stage วิ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมเล่นแบบว่า auto click ให้ดูนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ไปเริ่ม auto click กันเลยนะครับผมสำหรับหลายท่านที่ ไปถามกันนะครับว่ายังใช้ auto click ได้อยู่ไหมก็เอาง่ายๆครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับผมช่วงประมาณ 4 โมงเย็นเนี่ยถ้าผมไม่ได้ติดธุระอะไรนะครับผมก็จะพยายามอัดคลิปให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้มายืนยันนะครับว่า auto click ยังใช้ได้อยู่ไหมนะเพราะว่าถ้า auto click มีปัญหากับ ตัวทางระบบของ LINE Rangers จริงนะครับผมก็จะไม่ได้รับรางวัลนะครับก็ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนประมาณ 4 โมงน่าจะได้เห็นชัดเจนกันนะครับก่อนอื่นเลยผมก็ขออนุญาตกดเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่แบบว่ายังกดไม่เป็นนะครับก็ดูของผมไว้ได้เลยนะครับผม ก็มีหลายๆท่านนะครับถามว่าผมใช้ auto click แบบไหนนะผมใช้ Auto Clicker นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าโทรศัพท์ของหลายๆท่านนะครับผมว่าอยู่ในระดับเวอร์ชั่นไหนนะครับ เพราะว่ามีน้องท่านหนึ่งทักมาอยู่นะครับผมว่าถ้าสมมุติเกิดว่าโทรศัพท์ของพี่นะครับหรือว่าตัวของผมเองนะผมอยู่ในระดับที่ เก่าเกิน5ปีขึ้นไป ก็อาจจะไม่มีการรันระบบได้นะครับผมเนื่องจากว่า ID ลองของผมนะครับมันไม่สามารถที่จะโหลด Auto Click ได้นะครับ ของผมจะเป็นรุ่น vivo 5นะครับผมน่าจะเป็นรุ่นของคุณอ้ำพัชราภานะครับก็5 ปีได้แล้วนะครับผมก็คือแบบว่าไม่สามารถที่จะ โหลดอะไรได้แล้วนะครับ ก็คือบอกไว้ก่อนนะครับผมว่ามันโหลดไม่ได้แล้วนะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมถึงแบบว่า เล่นเหมือนค่อยๆค่อยๆเล่นไปนะผมจริงๆไม่ได้ว่าไม่รีบนะครับผมก็คือผมพยายามไม่ให้กดพลาดนะครับ อันนี้เอาขึ้นไปก่อนนะครับผม8 9 10เนี่ยคือ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะกดยากนิดนึงนะครับก็ไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับผมกดไปก่อนเลยนะครับกดเริ่มไปเลย พอเข้าถึงสู่ระบบเกมแล้วปุ๊บนะครับก็ให้มาเลือกกดที่9กับ10 8 9 10กันนะผมเพื่อที่ว่าจะได้ให้อยู่ในระดับที่ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาไว้ปลายๆนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเกิดว่ามันมีเครื่องหมายข้างบนอาจจะมีแบบว่ามีการรบกวนอยู่ข้างบนนะครับผมอย่างเช่นมีพวกเครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับผมจะได้ไม่ไปพลาดโดนกันนะครับ ก็กดต่อเนื่องกันเลยนะครับผม กดต่อเนื่องปุ๊บนะครับเขาก็จะวิ่งเองเลยนะครับผม ก็ ลองดูกันนะครับอ้อ วันนี้นะครับผมก็ไปเจอ Line Ranger นะครับผมซึ่งเป็นเพจหนึ่งนะครับเขาเขียนเอาไว้ว่านะผม ตัวที่โหดและถึกที่สุดนะครับก็เป็นตัวของ อินุยาชะนะครับส่วนตัวโกงที่เรียกได้ว่าออก skill บ่อยๆนะครับหรือว่า reset skill บ่อยๆก็จะเป็นตัวของ ตัว เอลซ่านะครับแล้วก็ตัวที่โกงในการติดก็ในการแบบว่าติดลำนำเย้ายวนบ่อยๆนะครับก็จะมีตัวของคาริสซึ่งตัวของคาริสนะครับผมขอย้อนแย้งนิดนึงนะครับผมก็คือ ไม่ได้ติดซะทุกรอบนะครับก็อยู่ที่ว่าดวงนะครับผม คือถ้า ไปดึงตัวที่สมควรที่จะทำให้ทีมเราชนะได้มันก็โอเคนะครับผมแต่บางครั้งมันไปสุ่มตัวที่เราไม่อยากได้มานะครับมันก็จะแบบว่ารู้สึกแบบเครียดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า อย่างเช่นนะครับถ้าเขาไปเอาตัวของ โคนี่สล็อตมาได้นะครับผมอันนี้คือเป็นโชคลาภของฝั่งทีมเรานะครับหรือว่าฝั่งทีมของผมนะแต่ที่ผมเจอครับคือ ไปเอาตัวที่ไม่น่าเอามาอย่างเช่นนะครับผมอย่างแบบว่าโคนี่ เศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งโคนี่เศรษฐีเนี่ยถามว่าตายง่ายไหมง่ายมากนะครับเพราะว่า ถ้าไปเจออย่างพวกตัวของคิริวตอนต่อยโป้งเดียวตายนะครับในระยะ350ประมาณนี้ครับผมก็ตายง่ายมากนะครับแล้วก็หลายๆตัวที่ผมเจอมาก็คือ ถ้าหลายท่านเล่นได้นะครับผมมันก็ต้องมีเกียร์ที่เทพด้วยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะว่าถ้ามีเกียร์ที่เทพยอมรับนะครับว่ามีโอกาสชนะสูง อย่างหลายๆท่านที่บอกว่าอินุยาชะยังเทพอยู่อันนี้ไม่เถียงนะครับสำหรับท่านที่เป็น ตัวบอทหรือว่าเป็นตัวฝั่งตั้งรับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของผมเองที่เล่นเองนะครับ ใส่หนาแค่ไหนก็ยังตายเท่าเดิมนะครับเพราะว่าผมเคยใส่อินุยาชะเนี่ย หลบต้านสุดยอดครับผม วิ่งช้านะแต่ก็ยังตายอยู่ดีครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอาตัวของ บาสุกุโยมิมาช่วยนะครับผม กว่าบาสุกุโยมิจะใช้ skill ที่วิ่งเร็ว180นะครับก็ ฝั่งศัตรูมาถึงป้อมแล้วครับเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ย หรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมเขาจะออก skill เร็วกว่าเราเสมอนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจมากนะครับอย่าง ID รองนะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะ ผมเอาตัวของ ดาวินชีออกมาเป็นตัวที่3นะครับแต่ฝั่งศัตรูเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาออกตัวที่เท่าไหร่แต่เขาวิ่งมา number one เลยครับผมวิ่งมาเสร็จปุ๊บก็ copy ของผมปั๊บพอ copy เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะเอาตัวที่ copy ของผมไปนะครับมาใช้ skill ต่อทันที ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าการที่ใช้ skill เนี่ยครับผม มาถึงเสร็จปุ๊บ copy ปั๊บอันนี้คือผมแปลกใจนะครับเพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยมาถึงเสร็จปุ๊บเขาก็จะตีธรรมดาก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่แปลว่าตีแบบว่าธรรมดานะ ไม่ใช่แบบว่าตีมาปุ๊บก็คือใช้ skill เลยนะครับผมไม่ใช่นะ ฝั่งของผมเองคือ ตีปกติก่อนนะครับเขาจะตีปกติตามโดยเนื้อผ้าของเขานะครับผมก็คือตีแบบธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับวิ่งมาถึงเสร็จปุ๊บก็คือ เหมือนได้ระยะของเขานะครับก็คือออกมาปุ๊บก็ใช้ skill copy ปั๊บเลย ส่วน ตัวหลายๆตัวนะครับที่บอกว่า ตัวนั้นดีตัวนี้ดีหลายๆครั้งนะผมไปลองมาหมดแล้วนะครับแต่มันไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับผม เพราะว่าอย่างบางท่านนะครับที่ผมแบบว่าไปเจอมา ก็คือโหด โดยเฉพาะบอทนะครับผมโหดมากแต่ว่าตัวผมเองเนี่ย บอทไม่ได้โหดนะแล้วก็ ออกตัวอย่างที่ผมเคยเล่าหลายๆคลิปไปนะผมก็คือออกตัวที่ผมไม่อยากให้ออกนะครับ แล้วก็ เวลาพัดพายุก็พัดในเวลาที่มันไม่สมควรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งบอทที่ผมไปเจอมาเองนะครับผม รู้ทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งว่าผมจะยิงขีปนาวุธตอนไหน พัดปุ๊บพอผมแช่แข็งปุ๊บนะผมก็จะใช้ดาวตกแล้วก็กำลังจะใช้ขีปนาวุธเชื่อไหมครับว่า ตอนดาวตกพอรับได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยโดนไงมันมีโอกาสที่จะไม่โดนสูง แต่พอตอนที่ผมเอาขีปนาวุธยิงเข้าไปนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมเจออมตะยิงตรงหน้าเลยครับผมก็คืออมตะตรงหน้าเขาเลย แล้วผมก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลย สรุปครับก็คือแพ้ตามระเบียบนะครับผมแพ้ตามระเบียบนี่คือ ระบบ มันสร้างระเบียบให้เรานะผมสร้างให้แพ้นะไม่ได้สร้างให้เราชนะนะครับ ก็หลายๆครั้งผมที่ผมเจอมานะก็คือเป็นแบบนี้นะครับ อย่างสักครู่เมื่อสักครู่เห็นไหมครับว่าตัวของ บาสุกุโยมินะครับผมกว่าเขาจะออก skill เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเขาต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง กว่าจะวิ่งมาเสร็จกว่าจะถอยแป๊บหนึ่งแล้วก็กว่าจะใช้ skill นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะ ก็มันเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างเบื่อมากนะครับผมก็เลยเอาออกไป แต่ทันทีที่ผมเอาออกปุ๊บนะครับผมก็ไปเจอหลายๆท่านเอามาใช้เชื่อไหมครับว่าทันทีที่ออกจากป้อมปุ๊บใช้ skill ทันที แต่ของผมต้องมายืนจุดก่อนนะครับถึงจะใช้ skill ได้บางครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะท้อใจบางส่วนนะครับกับตัวละคร Ranger ที่แบบว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดแล้วก็แพ้ ตั้งรับแพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับทั้งที่ ผมก็มีตัวยิงตัวบินนะครับผมแต่ว่าตัวยิงบินเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบตรงที่ว่า หลายๆท่านนะครับผมก็ผมเข้าใจนะว่าการเล่นแบบว่า ตัดแร่อันนี้คือเรื่องปกตินะครับตัดแร่ เพิ่มระยะเวลาการออกตัว Ranger อันนี้คือเรื่องปกตินะครับ แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดจะมีเพิ่มแร่เข้าไปอีกนะครับผมมันจะมีตัดแร่ ลดเวลาการออก Ranger ที่ทำให้ยากขึ้นแล้วก็จะมีเพิ่มแร่แล้วก็จะมีการ stun cooldown อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือ สายบินนะครับผมตีไม่เข้านะ อันนี้โหดมากนะผมบางท่านนะครับใส่แค่ รองเท้ากับนาฬิกาปีกนะครับผมซึ่งผมก็ตีไม่เข้านะอันนี้ไม่เข้าใจนะครับว่าตีเท่าไหร่ก็ตีไม่เข้า ตีฝั่งตรงข้ามไม่เข้านะครับทั้งนั้นที่ชนะแล้วนะไปดูครับ ตีตายยากมาก แต่ว่าถ้าเป็นของผมเองนะครับ เมื่อก่อนผมเคยใส่อยู่นะผมก็คือออกไม่รู้จะออกยังไงนะครับผมเมื่อก่อนผมเคยใส่สายบินอยู่นะออกปุ๊บตายปั๊บนะครับก็ ค่อนข้างที่จะโกงสำหรับฝั่งบอทนะครับผม จนตอนนี้นะครับทีมลับของผมเนี่ยก็ ใส่ปกติเลยครับก็คือตายปกตินะ 4-5 ทีมตายปกติซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า โอกาสที่ผมจะชนะมันก็ยังพอมีนะครับผม แต่เพียงแค่ว่าเราต้องกดให้เร็วแล้วก็เดาตัวละครล่วงหน้านะครับว่าตัวไหน cooldown มันกลับมาเร็วไวแค่ไหนนะครับผมแล้วว่าตัวไหนที่โดนตัดแร่แล้วหรือว่าโดน stun ตัว Ranger แล้วตัวไหนออกไวกว่าผมก็จะรีบกดตัวนั้นออกไปนะครับแล้วก็รัวขีปนาวุธให้ไวที่สุดซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมในหลายคลิปนะที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับว่าหลายๆท่านที่อาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมถึงแบบว่าไม่ลงคลิปเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมอันนี้ก็คือไปกรุงเทพด้วยนะครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยปวดตัว ปวดกระดูกนะครับผมก็คือไปจัดกระดูกที่กรุงเทพนะแล้วผมก็หายไปเกือบอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ ตัว Ranger เนี่ยผมไม่สามารถจับได้นั่นเองนะครับผมก็เลยแบบว่าไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงให้นะครับก็ถ้าผู้ชมท่านใดนะครับผมที่แบบว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผ่านทางชุมชนก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นใต้คลิปนะครับหรือว่าชุมชนเนี่ยสามารถทักทายผมได้ตลอดเลยนะครับก็ผมจะพยายามเข้าไปอ่านอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออาจจะมีหลงๆลืมๆไปบ้างนะครับผมช่วงนี้เหมือนเป็นอัลไซเมอร์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าก็จะพยายามไม่ลืมกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าผมก็เน้นที่จะมาชวนให้วิ่งนะครับในช่วงวันสุดท้ายนั่นเอง ส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็เก็บติดเกมอีกเกมนึงอยู่ครับผมก็คือเกม Call Me a Legend นะครับผมซึ่งจะมีสาวสวยให้เลือกเล่นกันนะครับผมก็จะมีวับวับแวมแวมอะไรบ้างนะครับก็เป็นเกมที่ผมชอบเล่นนะครับ เห็นสาวๆเป็นไม่ได้นะครับผมเห็นสาวๆแบบว่า มีนุ่งน้อยห่มน้อยเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็นิดนึงอาจจะเป็นแบบว่า สาย two piece อะไรพวกนี้นะครับผมก็ชอบแนวนี้นะแล้วก็กึ่งๆเรท R อันนี้ผมพูดตรงนะผมชอบแนวนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือ จ่ายตังค์เล่นบ้างแล้วก็ จ่ายตังค์เองเล่นบ้างนะผมเพราะว่าตัว LINE Rangers เนี่ยผมก็จะมี การสุ่มได้บ้างเป็นไม่ได้บ้างนะผมแต่ว่าถ้าจะให้ผมสุ่มไปทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือ มันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าตัวของผมเองเนี่ยถ้ามีรายได้จาก YouTube นะผมก็อาจจะเอามาสุ่มตัว Ranger ให้มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้คือผมก็ค่อนข้างจะน้อยใจนิดหน่อยนะครับผมก็คือทำมาจะครบ2ปีแล้วนะครับแต่ว่าตัวผู้ติดตามเองนะผมมีอยู่แค่581นะครับผมยังไม่ผ่านโปรสักทีนะครับก็ อยากให้ทุกๆท่านนะครับผมถ้าแบบว่าชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด ติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่แบบว่าจะไม่ได้พลาดคลิปของผมทุกๆครั้งที่ผมได้ทำกันนะครับ ก็ผมจะพยายามหาคลิปสนุกๆมาให้ชมกันอีกนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าจะเป็นคลิปแนวไหนนะเพราะว่าผมเป็นคนตัดต่อคลิปเองไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็ ตัดปกเองก็ไม่ได้เรื่องนะครับบอกตรงๆเลยผมก็เลียนแบบ ช่องดังอยู่นะครับผมก็คือหลายๆท่านก็คงรู้อยู่นะครับว่าผมเลียนแบบช่องไหนอยู่นะเพราะว่าหน้าปกคลิปเนี่ยผมก็จะคล้ายๆของเขานะครับ อันนี้ขอไม่พาดพิงชื่อช่องนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นดราม่ากันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปหลายๆคลิปนะครับผมที่ผมทำไปนะครับก็ สงสัย skill ของตัวไหนถามได้ในใต้คลิปเลยนะครับผมก็จะรีบตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับถ้าผมได้ชมนะ อันนี้ปาไปกี่นาทีแล้ว15 นาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวพอหมดรอบนี้เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับก็ถ้ามีอะไรก็ถามกันได้เลยนะครับผม สังเกตกันดูไหมครับว่าพอผมไม่ได้ตัวใหม่นะครับผมโอกาสที่แบบว่าจะวิ่งในช่องกลางนะครับผมมันก็จะค่อนข้างน้อยนะ ปกตินะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 แต่ว่างานนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับ ปกตินะครับผมมันยังไม่ค่อยได้เยอะเลยนะ ถ้าไปเล่นด่านยากผมคิดว่าคงไม่รอดนะครับ ก็คงจะเล่นให้ดูได้แค่นี้นะครับผม อาจจะมีการทำคลิปอาจจะแบบว่ามีการเล่นต่อจากนี้นะครับแต่ว่าคลิปของผมเนี่ยผมจะพยายามทำให้ เวลาไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ชมกันนะครับผมอาจจะชมไม่ครบก็ด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปสั้นแบบว่า กระทัดรัดนะครับผมก็จะพยายามทำให้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะผมเพราะว่าผมก็ตัดต่อไม่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าตัดต่อเก่งเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีการแบบย่อให้เหลือประมาณ8นาทีถึง10นาทีได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ถ้าชอบ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามก็ถามไว้ได้เลยนะครับผมจะรีบตอบให้ไวที่สุดเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้สำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้าไปไต่หอนะครับก็เล่นกันให้ครบไวๆนะส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับว่าไต่หอเนี่ยเขาให้เล่นแค่วันละ3ชั้นหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามีน้องท่านหนึ่งทักมา ก็ลองเล่นกันดูนะครับว่าสำหรับท่านใดที่ไต่หอครบแล้วนะครับก่อน ถึงสิ้นเดือนนะครับผมหรือว่าภายในประมาณแค่10วันนี้นะครับก็ ทักมาบอกได้นะผมก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่าไต่หอ จำเป็นจะต้องแค่วันละ3ชั้นหรือเปล่านะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละจ้าขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมบ๊ายบาย